ใส่มะขามสุกนี่แซ่บนี่ตำเมียงนี่ขามสุกนี่
บอกแม่บอกแม่
ครับ เออปอกใส่ปลาแดกเลยดิ อยู่หน้าอยู่หน้า ลมแห้งมันนี่ปล่อยวาวลิ้น หลายคักหลาย ใส่น้ำ มะขามเอามะขามสุกนี่แซ่ปลาแดกนี่ตำใส่แซ่บ เอาบวงนี่
เฮ็ดทำ
ไปไปไปบวงได้ไหม
เอาผ้ามาเลย
ตำเมียงกินกับหมักแปบหมักกะทินแซ่บ
ผ้าได้สั่งผ้าของเขา
ใส่ตอนในหลายเด้อโอ้ย หลายแท้พี่น้องหลายแท้ใส่ตอนในหลาย
เอาหยังไปเอาหยัง
ผ้า
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ใช้ผ้าอยู่ใช้
กดไลค์กดแชร์เลยเด้อ
แค่นั้นแหละ
มาเบิ่งน้ำกันนี่ นนๆมาไลฟ์สดทีนึงเพราะว่ามันนี่ก็อากาศแบบลมแห้งหลายมื้อนี้ ลมหนาวว่อยๆลมหนาวว่อยๆนั่งบนเถียงน้อย คิดฮอดเจ้าแหง
แค่นั้นบ่ยัง
ลูกกับโทรศัพท์ สาวทุ่งดอกจานบาแลง
บวงไงเด้อบวงเนี่ย
ขอเพลงมาได้ขอเพลงมาได้ ยังนอนน้ำลายไหลมาท่านตั้มกับสีน้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย
ยังไงคือเก่า
จวดอีกแล้วพี่น้องว่าจวดอีกแล้ว ตำเมียงตำเมียง ตำเมียงคุยกับมักแปบนี่ครับ สัญญาณดีไว้สัญญาณนี่ยัง
อย่ามาเข้าเบิ่งดิ
พัน
ใครเนี่ย แต่ป่วยผายเนาะ
one two โอ้ตาย
เจ้าใส่เจ้าใส่
มีสิบบาทมือมึง
คือยังมืดยังยังเว้ย
ฮะ
ยังมืดเด้ใส่แว่นตานะ
มืดปะ อ๋อ ตำเมียงใส่มะขามสุกแซ่บบ่ได้ตำด้นเลยเด้ บ่ได้ตำด้นแล้ว
สบายดี โสดโสด โสดโสด
นี่
ยังน่ะเต็น
บัวไรยังโอ้ แต่ยาม
กางเกงคือเป่าแตก <laughs> บ่นะ ตื่นกันเลย
เดี๋ยวจะตำตำเมียงตำเมียงเคยกินบ่คนใดเคยกินก็สิฮู้ดีพี่น้อง มีหมักถั่วแห่แห้งแซ่บถั่วแห่ถั่วแหละนะเพิ่นเด้อ ผู้น้อยเนาะแห้งคัก
บุ้ยเนี่ยยาม
เอาซอยไหมซอยไหม
ทาผ้าก็สิคน
บ่ สิได้กินอยู่บ่แนวนี่
อาผากูก็ชาอาผากูก่อน
เจแมมเฮาเจแมมเฮามามา เจแมมเฮาก็เบิ่งนะเจแมมเฮา
นี่
อืมไปอยู่ต่างประเทศพุ่นเด้เจแมม
โอ้
ผู้เพิ่นฝากเครื่องมาให้ตลอดเด้เพิ่นฝากของขวัญมาให้สุดก่อน ผู้ใดเออผู้ใด
สวัสดีครับ
เจแมมมาแล้วเจแมมมาโอ้สบายดีเจ ผู้ใดอยากปลดหนี้พี่น้องผู้ใดอยากปลดหนี้ปลดสินพี่น้อง อันนั้นเด้ออิหยังเขาไปติดตามเจแมมเด้อเจแมมเจแมม ที่เฮาที่เฮาแฮชแท็กเข้าไปที่เฮาแท็กเข้าไปด้านทึ่ง ผู้ใดอยากปลดหนี้หั่น เดี๋ยวเพิ่นสิบอกวิธีปลดหนี้ ไปปลดหนี้กับเพิ่นได้พี่น้อง ตำเมียงมานี่ อีหยังนั่นเพิ่นก็เครียดสิเป็นจังไดวะ
ฝนมีฝนมี
ว่า เจแมมเฮาก็มาเจแมมเฮาก็มาเจแมมเฮา เฮ้ย มาแล้วเพิ่นว่า ผู้ใดอยากปลดหนี้อัน เขาไปติดตามเจแมมเด้อพี่น้องเด้อที่เฮาแฮชแท็กเข้าไปด้านทึ่งด้านทึ่ง หอมอีหลีเว้ยอันนี้ปลาแดกใส่อันนั้นนี่
มาแดกมาดาม
ปลาแดกเขาแซ่เขาแซ่บะขามสุกนี่ แซ่
เสียได้ปะ
หืม
เสียได้ปะ
ใส่แล้ว โอ้โฆษณาได้หมด <laughs> มาแล้ว
โฆษณา
นี่ เดี๋ยว คักๆเลย
บาดมือจะได้เด้อบ่าวเอ้ย
ซอยไว้รถซอยไว้รถ เพราะว่าทั้งพี่น้องเพิ่นก็ยากแล้วนี่ หมดได้อาบน้ำหลายมื้อเลยพี่น้องลมหนาว ลมหนาว
บรามาบอกเขาเนาะ <laughs> ตาย สวัสดี เอฟ ซี ครับ
เดี๋ยวส่องเพลงให้ฟังเด้อ เอียงจากอังกฤษโอ้
ว่าไก่
มาไกลแต่จากอังกฤษ มีทั่วทุกมุมโลก เอียง สอบท่าคนสอบสอบ
เอฟ ซี
สอบท่าคนดีกีตาร์
คนเลี้ยงควาย
เลี้ยงขวด
<laughs> คนเลี้ยงงัว
นี่นะ มันนี่ มึงสอนเนี่ยไว้หรือเปล่า เอาเนี่ย
คนเลี้ยงควายนะเขา
อันเบิดอันเบิดตีนี่
เออท่านแหละ
พี่น้องแห่งอยากนับนี่ ไปดิ ยัง <coughs> อยู่ไอยู่หน้าคือเก่าคือเก่าพี่น้อง
อยู่ไรอยู่นาคือเก่า
เอฟ ซี จากไนจีเรียพุ่นมีเบิด สบายดี
บ่เห็นไหนบ่ได้ตัวเลย ยาน้ำบ่เห็นกระเดียว เบ็ดมันสิเบิดอะ
มันนี่ตั้มเมียงตั้มเมียง ตั้มหัวเชียงไข่ข่า กับข่า กินกับผัก
ทิน
มันกระทินเนี่ยกับหมักแปบ กินแบบธรรมศาสตร์อยู่ไฮอยู่นะ อิหยัง <coughs> เราบอกอิหยัง อ่านบ่ทันพี่น้องเอ้ย
มันหลาย
โคกใหญ่ มันนี่ได้โคกน้อยหลายมื้อนี้มื้อนี้น้อยเนาะ อิหยัง คนกลางๆซอยคักอย่างนี้
คนดีดกีตาร์
อืม
ไอ้บ้าบัวไหลชื่ออะไรครับโอ้
คนดีกีตาร์ยังเข้ามาได้ได
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อดิสโก้
ก็เอิ้นชื่อน้ำจ่อย
เอาได้เอาได้เอาได้
เออมาค้อนผมแก่ผู้
บ่บ่เอาถึงกันขนาดไหนเอาซ้ำหนึ่งนี่นะ
เออนี่
ซ้ำนี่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 นะ
เออ
เอาไปผมยุ่งผมมีบ่
บ่มีเด้เรียกบ่อยู่
ใส่ไปเอาซะใบผมยุ่งซะ
นี่ ให้ได้แคมน้อง
เอามาในไร่ด้วย
อย่ามันแก่ไปจักไปเบิ่งเบิ่ง
เออเอามาโลดใบมัน
มีเบิดนะอยู่หน้าเหรอ
แก่ดอก เออ ใบบางยุ่มก่อนจะใบบางยุ่มแซ่บ
เออนี่ อ่านนะที่
ห้องเพลงโอ้ได้ส่องเพลงให้ฟัง ส่งไล่ทหารโอ้ เดี๋ยวส่องเพลงให้ฟังพี่น้อง
แคมน้องอันนี้
กินสมก่อนกินสมก่อน
แต่แสบหน่อยบ่ได้
กินตั้มเมียงก่อนแต่ส่องเพลงเอาเพลงหยังเพลงหยัง
ขอเพลง
พี่จะยังสวิตเซอร์แลนด์ก็มีสวิตเซอร์แลนด์พวกโอ้ สบายดี hello สวิตเซอร์แลนด์โอ้คน มีหลาย
มีหลายเนาะ แฟนคลับจะหลายเนาะ
อยู่ไฮอยู่หน้าเฮาก็เนี่ยเลยพี่น้อง ได้ยินเสียงไก่เสียงเป็ดเสียงนกไปจังซั่นแหละอยู่ไฮอยู่หน้า
มียังหลายมียังหลายเนาะ
มีหยังหลาย
ความสุขเลย
บ่ก็ได้นะเอาซ้ำ
ฉันยังพอวะ
บ่นะย้อนเบิ่นหลวนขาน
เออ
เดี๋ยวนี่
เออ
มันแก่บ่นี่
แก มันก็ยำยะเอากิน แก่ได้บ่าวพวก โอ้ยมันอ่อนมันอยากแซ่ ชอบคนดีดกีตาร์ขอบใจด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวใจมันต่อยกีตาร์ให้ฟังช่องเพลงให้ฟัง เอาเพลงหยัง
เป็นตาแสบแท้
เอาเพลงเสกหน่อยเพลงเสก
ได้ได้
เอาแต่เพลงเสก เพลงอื่นบอกว่าห้องเป็นห้องแต่เพลงเสกอย่างเดียวพี่น้อง เพลงอื่นห้องบ่เป็นบันได
ตามตาม
ห่วยก็ไหลก็แซ่ได้เด้อ แซ่แห่งดีแล้วก็แซ่เฮาแห่งดี แซ่หลายๆเนี่ย โดนๆสิมาไลฟ์สดตัวนึง
ข้าวอย่างงานอะไรเนาะ
เพราะว่าสัญญาณก็บ่อยากดีปานใดอยู่ไฮ่อยู่หน้า
เกี่ยวเกี่ยวเขาบ่ได้เอาดิ
ลมแห้งอีหลีลมแห้งอีหลี
กลางคืนมันเหงา เช้าไม่ได้นอน อ่อนบ่ได้สะเออคักไอ้ดีเหี้ย
ขังแล้วบ่ตนาหันบ่
เดือก็บ่
ฮะบ่ตนี้บ่
อืมบ่เดือก็บ่งามงามอยู่เถอะไปไปนะ
บ่ว่าสิบ่สำนี
อืมบืดนะปิดกบ
โอ้ยป้ายพิจารณาขึ้นลง
โอ
โอ้มัน้นี่ไม่สาใหม่ใหม่หันไปไป บ่ต้องมาก็ได้กันแนวนี้หัน
<laughs> นี่
โอ้
ไงมั่วกินบ่
บ้านอยู่หั่นแหละ
ไม่มั่วกินหมดแล้วเนี่ยนี่
บ่ใบบังยุ่มแกงก็ใบบังยุ่มแซ่บ เอาเอาผ่านผ่าน เจอเลย
เย็น บอกไปนับไหนลูกไปนับแต่อ่านของพวกด้วย แต่แม่ที่ตาพริกเลย
ยัง ข้าตาอ่านฝ่าวตำ บ่ฝ่าวตำอยู่นี่มันซอยมาทันแหละแล้วเถื่อนี่มันกันนี่ ซอยไว้อยู่ติ
มันแข็งหน่อยมีบ่เขา
บ่ สุกขี้มันสมอนเครือใหม่
ผู้ใดยังมาหาบ่บ่ได้ มาหาอยู่หน้าเด้อ
ไม่อยู่หน้าที่ไฟ
เออใครยังมาบ่ได้หายาก เอฟ ซี เจ้าเด้ออาย ขอบใจเด้อขอบใจไอ้บ่ได้เนาะ ห้องเพลง
เดี๋ยวส่งเพลงให้ฟังเพลงยัง
สวัสดีครับ
ก็ไลค์กดแชร์เด้อเข้าใจห้องเพลงเด้อพี่น้อง มีกำลังใจห้องแน่คนเบิ่งหลายๆ
เมียนเลย
คนบ่เบิ่งนี่ก็ฮักก็บ่จะห้องคือกันเลยนี่ นนท์ใช่มาไลฟ์สดตัวหนึ่ง อันนี้
ส่วนผสม
ส่วนผสม
บ่เผาใส่ดิ
ฮะ
ที่ตำมันจริงเนี่ย
ใส่
ซอยเบิดก่อนใส่
พอเลยนะมันหลายพวก
บ่
พอแล้ว
ยับยับ
จะไม่อิ่มบ่นี่
อืม
บ่ว่า
บ่อิ่มเลย พี่น้องที่มากินกันดิ
พอแล้วพอแล้ว
พอบ่
พอแล้ว
พอไปเสียวะ
แก่เบิดแฮะ
เนาะเก๋
แก่
กลางคืนเออหน้าหากระแม่นี่หรอคือเนี่ยเห็นหรอมันเอามา
ใส่จานให้มันล้างปลาใส่
สะจานสั่ง จานใส่
มันกูปลาบ่วงอยู่ใส่วะ มันกูปลาบ่วงโอ้บ่วงอยู่
บวง
ใส่จานคอยยืนคอยแกงไว้เจ้าล้างหั่นนะ
เออ
มามามาจะเอามาใส่อันนี้นี่
โอ้คือกันเลย บ่ต่างยังกันดอกใส่อยู่เถิง
ใส่มะขามนี่แซ่บ ใส่มะขาม เขาจะใส่มะขามใส่อันนี้ใส่ปลาแดกแล้วก็ตอนปลาแดก อืมครับ มันเข้มกับแต่แต่เด้อพี่น้อง ใส่ไปเลยเด้อนะเข้มกับสร้างมัน
<laughs> ยังกินบ่เบิดเนาะ ปอกทิ้งใส่ไว้ยัง
ฮะ บอกให้เราแล้วมันก็ทิ้นฮะอู้คักอีหลีบาดนี่
เอาไปบอกที่นี่ก่อนเด้อ
ใส่ขึ้นใส่
เสีย
ใส่กระทินน้ำแซ่บพี่น้อง
จากกรุงเทพครับขอบใจเด้อ ระวังโคกแตก
อ่าคักอีหลี
ทักบ่
อืมสวยงามเลย ป๊อกป๊อก
บอกที่นะพี่น้องเด้อ กินสมกินสม
ตำเมียงตำเมียงมาไหมนี่ บ่ได้ตำโดนเลยตำเมียงนี่ บ้านบ้านเจอยังเนาะตำเมียงคือกันบ้านเจอ บ้านก็ตำเมียง เข้ามาแล้วกัน เด็บซิ่งเมียงเลยพี่น้องเอ้ยอันเดียวกัน เพลงเพลงยังก็ได้ เดี๋ยวส่งให้ฟัง เอาได้
มาสามมา บุกินบ่ มาแม่ เออ
ไว้ทายพ่อจะอยู่ด้วย
<laughs> หาพ่อ
พ่อจะอยู่ด้วย จับดิช่างจับจับดิ จับแต่มีหน้าที่จับ จับดิแม่จะเบิ่งแม่หันมันเออจะเลียง
เอา
ขอเพลงเราได้นายหน่อย
หัน อ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่จับดูสิ สำยนนี่คิดมัน
เอา
มึงจ่าจ้อเตี้ยมันเจอมามันบ่สื่อหันเออฮะดิโอ้ตายแล้วคน
เอานี่
นี่เนาะ ถ้าเชื่อว่าได้คนจับถ้วยเลยก็ดี ตำเมียงตำเมียง คุยใช่ครับอันนั้นมากระทินเลยกะใบบังยุ่ม มักแปบอู้คัก
สองพัน
ตำเมียงตำเมียง สดๆร้อนๆแน่นี่ อันยังไร
มาได้อยากกันเลย เดี๋ยวพ่อมา
อ๋อเอาสิเอาสิโอ้ เอาอีก เอาถือมัน มักยากกันเลยแท้เนาะคนเฮานี่ โอ้ ตะยานอีหลีตะได้สูงโพด
สูงโพดสูงโพดเอาเอานี้ออก
เออมาเออเออน่ะโอ้ยคือแน่เอามาอืม
เออเยิ้ม สั่งไหม
ไปทางทางกลางไปกลัวมุกี้กันแล้วมันนั่งเสาเอาดีกว่าไป อันนี้
บ้าละ
เฮ้ยังบ่เสีย
ไปพี่น้องเออ
ใช่บักแปบนี่
แกะไปดิ
กับบักแปบคัก กับบักแปบน้ำนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้มัน
เอาเด้บนไหวเด้
ส่วนผาน้ำจั่วแล้วหัวยามกินเลยพี่น้องเอ้ยมามามา อืม มันเด้อเจแมมเด้อ มันทาได้เนี่ย อืม
ผักอี ผักเว้ย
นัวดีเนาะ บริกินนุ่นแหละ กินมันกระเทียมกะหรี่กิน
แค่บ่อยากนะมื้อนี้
ผู้ใดจะปลดหนี้ครับไปติดตามเจแมมเด้อจะเอาแท็กไปหัน เจแมมเจดี พี่สาวของเองพี่สาวของเอง อืม ครับ อืม
ง่วงมันอยากกินน้ำแล้ว ผูกมาให้แล้ว แข็ง อุบสับบ่อยากเลยตามคน
นี่ตอนประเดี๋ยว
สีรู้ คุยสีหรอก
สีไหม ต้องมาแดกครับ ต้องมาแดกครับ
ไม่ได้ครับ
อืมเนาะ
ใช่ไหม
คนมันนัวเลยมา
ใช่บี
เสื้อสีมือคนแล้วนะ กินเบิดเด้ น้ำมะขามครับแซ่บน้ำมะขามเลย
แซ่บเบิด แซ่บบีบ่ะ
ยัง อยากดิมาเร็วมาเร็ว กินหมกเขาก็เรียกข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวก็ตำเมียงมันกับเขากันแล้ว
ตำหุงอ่ะ
อันนี้มันมันตำหุ่งไหนตำเมียง ตำคาหัวชีไข่เนาะ
ตะไคร้
ก็มึงแปลมาเขากันเออ แจ้งบ่แจ้งบ่สัญญาณบ่
สัญญาณแบบดีมันเลย
ฮะ
สัญญาณแบบดีมันเลย
บ่
เมียงคืออะไรครับวะ
ฮะ บ่จะว่าสูว่ากันนะเนี่ย
เมียงเขาใส่คือยัง
เฮ้ย ตั้มนะ
ตำสมุนไพร
ตั้มคาหัวสิไข่
จะแทงงัวกินไหม
นอน
มันแก่ก่อนนะ มีเรื่องนี้อยู่ตรงอ่อนนะขึ้นเอาเบอร์ สะ มึงบ่อยากเลย
ยังคือเอายัง
มึงบ่อยากเลย มันกินอิ่มยังนี่สั่ง
น้ำเป๊ปซี่
มีป่ะ มาป่ะ
จวดไป
เพชรรีพี่น้อง ใช้กีตาร์มาจับเพลงเพลงมา เอาน้ำมามึงใส่มึง
ยัง
กระตุกกินน้ำ
ใส่ใส่
โอ้เผ็ดเว้ย นี่คนเดียว
แซ่บดีป่ะ
บ่ได้ไปใช้แต่ให้แต่หน้าพี่น้อง ขอบใจ เอฟ ซี เด้อ เอาเพลงยังเพลงยัง ประเดก
ข้างบ่เดียวนะเบิ่ง
อยู่หน้าอยู่หน้า ขอบใจเจแมมเด้อขอบใจเจแมมนี่หลาย ที่มาให้ไลฟ์สดมันเนี่ย มาไหม
จั่วพี่น้องจั่วจั่ว
คักเลยเว้ย
เผ็ดเลยไหม
แซ่บดิ
เดี๋ยวส่องเพลงจะหน่อย แป๊บจะห้องเพลง เผ็ดหลาย ต้นประแดกครับ
พ่อมึงมา
ขามตอนบักขาม ครับ
เพลง ไอ ซี ยู โอ้มีแหงไง
มันหนวดน้ำมะขามเลยเนี่ย
อืมไปแดก แสบดีเลยลงไหวเด้อ
ฮะ
นี่เผ็ดไปกินตัวแรก
นี่วะ
โอ้แสบเลย
เขาอันเนาะ
อืม มือน่ะกินดิ มือเนี่ยเอาเลย โอ้มีน้ำกรดมา
อะไรผมได้โฆษณาได้พี่น้องเลย
กินเลย
มากินอย่างเดียว ต่อใช่ปะ
สารตัดต่อไม่ได้สั่ง
โตอยู่ไสล่ะโอ้
อันนี้ตัวสารตัดอันนี้
สารอย่างเด้ หันกวดอยู่ไหน
ใช้
ใช้มีดเลย
เห็นไหม
เพลงอะไรครับผมเอาเพลงยังพี่น้องเพลงยัง
อ่ะ นี่นี่
ฮะ ใช่
ตัดต่อ เอาเพลงยังเนาะ
ยังเพชรอยู่กินน้ำก่อน หมอรับ
มา
แต่งกับเขาเถิดหน่อย คู่คอง ว้าเผ็ดเผ็ด
ขอทราบบ่ได้ก็มีเอ่ย เพลงละขอทราบบ่ได้
ทราบอะไรเพลงเล่าวะ
อืม
สี่ครั้ง
บ่จักไล่ว่า บิ๊กวัดแน่โอ้เขาพี่วิวัฒน์เนาะ คนเป็นแค่แฟนเก่า นี่ได้มันตัดกัน เขายังอยากอยู่
เปรี้ยวนะ
แฉะไปเลย
มันเปรี้ยวดีนะ
แฉะไปเลย
เราปะนะ เบิ่งได้คน เพชรเพชร
แฉะอยู่ บ่ต่ำแฉะ
ขี้อันตรายใจสั่งมา
แฉะไปเว้ย
ยังอยู่หน้าคือเขา
เรายิ้มนักสู้อ่ะ ขอตายแล้วกอดเถอะเอ้า
รีบปล่อยมือฉัน
จน ที่ชอบพี่เขาจะชอบพี่ตลอด
ไปส่ง
เอาไหมสาว เดี๋ยวให้เพลงมิวสิกของเพลง
บุญพลาหน่อยครับโอ้
เพลงมิวสิก เพลงเพลงยังบุญพลา
บนนาเสื้อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนจังว่าจักลานพอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส่
คนสนุก
ฝนสิตกเลย ให้เฮาเว้าจาให้ถูกสัก ถูกใจ
เอาละลบนี่นะ
ลกเดี๋ยวฝนสิตกเลย
โอ้ยบ่ว่าติ
ฝนสิตก
ฝนตกเนาะ
โอ้โห
สมบัติว่าสม
ชมยัง
สมมาข้ามแคมเออสมมาต่ำแซ่บดีเลย
เมียง
แค่ข้ามฟ้า
ไปเยี่ยมเขาเลยนะ
ผู้ใดป่า
บ่
ไก่ต่อเด้อพี่น้อง
ม่วนเอาได้ได้เวลาล่าจากได้นี่แบตสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แบตสิเบิดแล้วนี่
ฝนสิตกเนี่ยบอกบอกคนนี้ฝนสิตก
ฝนสิตกแล้วนี่ เอาเพลงอยู่ท้ายเพลงอยู่ท้าย
เห็นแฟนพี่ไหมเนาะ
อ่ะ
เห็นแฟนพี่ไหมกัน
บ่บ่ได้ดอก
ผมยังจะห้องเห็นแฟนพี่ไหม
เนี่ยเพลงยัง
เห็นแฟนพี่ไหม ตามวยมวย
โอ้ยยังดิ
สชอบมาทางนี้
บวชว่าบวชว่า
ฉันตามหาเธอมานานหลายปี ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ไหน มากมาย
ก่อนวอด เอกจุ
วันนี้ไม่ใช่เธอ อืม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  ฉันนั้นมีเธอ
เจ็บหัวใจ เจ็บหัวใจ
แล้วฉันเริ่มหมดแรงที่สู้ ฉันจะได้รู้
เอาเพลงหนึ่งเนาะโลโซ่เพลงหนึ่งเอาเอาเพลงหนึ่ง เพลงหยังเจ็บหัวใจบ่หยังนานเธอก็รอ เอาเพลงหยังกันแท้
ไรเธอจะ